อุ้ยโดนโดน จะชาร์จแบตกระโปรงยัง อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
สามตัว
เห็นแล้วบานเลย
<laughs> ทำถ้าทำไม่ได้สักตัวนี่ ไม่มีอะไรนะเยอะ
อะไร บ้า เข้าไปใกล้มันก็ตกใจดิ ร้อยสามตัวเลยนะ มองกัดกัดอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อุ้ยโดนเลย <laughs> โอกาสปุ๊บ รู้เลยว่าโดนครับวัดเลยนะครับ โหได้ใส่เต้ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ใครบอกฝีมือไม่ถึง
แต่ตัวเล็กมันเนี่ยมันมีสามตัว
เฮ้ยใหญ่ดีตัวเนี้ย นี่
ตัวใหญ่มันจะเป็นลาย
ฮะ
ตัวใหญ่มันจะเป็นลายชัดอย่างนี้
ถอยหลังไปหน่อยเห็นปะ ปลาลอยครับผม ครับผม เฮ้ยใหญ่ปะมันมันก็ใหญ่อยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะมันใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
อืม
ก็ไม่รู้นะครับว่าตัวไหนกัด ผมตีไปตีให้มันเลยไปนะครับเพราะว่า น้ำมันน้อยมากเลยเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับแบบเนี้ยเข้าไปใกล้ก็ถ้าวิ่งก็ หมายแตกเลยแล้วอย่างนะผมตีไปลากลงมาใส่ตรงช่องนะครับ ก็เห็นมันแบบน้ำมันหวานเลยวัดเลยครับติดเลยนี่ครับ เม่นยางแคะครับผม เจอแบบนี้ก็สบายนะครับ ง่ายหน่อยเพราะว่า เห็นตัวปลาเลยครับตีให้มัน อย่าใส่น้ำดังนะครับตีให้มันเลยไปไกลแล้วก็นะครับเวลากัดก็ ลดคันวัดนะครับเรียบร้อยปลาลอยเป็นแต้มเลย ก็แบบนี้ครับหวานหมู หมูหวาน นี่ คัน ที่ใช้งานทุกวันก็เป็นคันแอร์เกียร์ ไทเทเนียม weight อยู่ที่สิบยี่สิบครับ พี อี สาม ล้อก็เป็นไดว่า Street Limited นะครับ แล้วก็ช็อคก็ผมใช้เป็นหกสิบปอนด์นะครับนี่ ช็อคหกสิบปอนด์ ส่วน grip <coughs> grip จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับนี่ครับ เล็กๆครับผมล็อก snap เหยื่อก็เม่นยางแคะครับผม มีวางขายทั่วประเทศนะครับก็หาดูตามร้านใกล้บ้านนะครับเพราะว่า สินค้านะครับ คือถ้าสั่งจากทางผมอะจะเสียค่าส่งนะครับแต่ว่าถ้าน้าไปซื้อตามร้านครับมันไม่ต้องเสียค่าส่งครับเม่นยางแคะครับผม เต็มปากเลยปลาลอยครับผมลอย แบบนี้ก็หวานหมูสิครับ สุดยอดแก๊งพวกมึง กวนหมาหมามันนอนตรงนี้นะครับ ผมจะตีตรงนี้ หมามันนอนข้างรถเลย ไล่ไปแล้ว เยอะมาก ไม่ไล่แล้วมันไปเอง มันกลัวคนผมก็กลัวมันเหมือนกัน ชึบ ชึบ อุ้ยโดนโดน ชึบ ชึบ โอ้ย โดน โดนโดนเลย อุ้ย กัดปุ๊บติดเลยอุ้ย โอ้โห แทบ แทบจะยังไงอะแทบไม่ได้วัดเลยอะเบ็ดแทบหลุดมือ มันกัดแล้ววิ่งเลยนะครับติดเลย โอ้ ข้อดีของเมนนะ วิทแบบ ไม่เต็มที่อะวิทแบบเบาๆนะนี่ โอ้สวยสวยเป็นสวยนะ นี่ครับ เม่นยางแคะครับผม สายหยอด ก็สภาพหมายนะครับ ทั้งคลองครับขี่มา ไม่มีช่องเลยครับ มีอยู่แค่นี้ ไม่ตีก็ไม่ได้นะครับเสียเวลาไหนๆก็เข้ามาแล้วนี่ครับ เอาเรื่องนะครับเม่นยางแคะ สีดำครับผม โชคดีติดให้เนี่ย พอกัดปุ๊บวิ่งเลยผมก็อย่างเงี้ย แล้วก็ติดเลยนี่ครับ เม่นแคะ ปลาสะกิดก็ติดแล้วครับผมลองดูครับผมใช้งานง่ายมาก และอย่าง ของชอบปลาช่อนครับ กัดดีมากครับปลาไหนระแวงครับก็ลองเอาไปใช้ดูครับ เป็นเหยื่อที่ กอช้าครับแล้วก็เป็นแบบปลามันกัดแบบไม่ระแวงครับปลาระแวงก็กัดง่ายมาก ลองดูครับผม ใช้ง่ายกว่าที่คุณคิดมีวางขายทั่วประเทศนะครับ กับเม่นยางแคะ ยอดเป็นลม นั่งแกะสายฟูเป็นครึ่งชั่วโมง เอ้ายังไม่หมด แกะต่อก่อน มา โอ้จะเป็นลม แต่ไปตัดต่อนะครับ นั่งแกะสาย ตีไปฟู่ที เต็มสปูนเลยครับ ในสนามมืดเลย ตัวเล็กเหรอฮะ โอ้โห แกะเสร็จนะครับโดนเลย โอ้ซ่อนแว้นครับผม ก็เป็นแนวน้ำตื้นอ่ะหมายเนี่ยคือผมตอนเขาลอกใหม่ๆผมไม่ได้มาดูนะครับ ไม่ได้มาตกนะครับ อันนี้ก็ แวะ ลองแวะดูครับโอ้ ถ่ายเต็มฟูเต็มสปูนแล้วว่าจะตัดสายทิ้งอยู่แล้วตัดสินใจนั่งแก้นะครับกว่าจะแก้เสร็จ นี่ครับช่อนแว้น เล็กๆอ่ะเก็บไป วันนี้สายโหดโอ้โหอารมณ์อารมณ์เสียมากเลยตีไปแล้วมันเหมือนว่าหน่วงไม่ทำงานครับมันเด้งปึ้ง เต็มสปูนเลยอ่ะโอ้โหมันจะแก้ได้ แก้ยากมากเลยอ่ะ แดดก็แรง ไม่อยากแค่ครับผมเขายังชั่วหน่อย ก็เพิ่งกลับสายมาใหม่ๆครับไม่อยากตัดเสียดาย ตัดสินใจนั่งแก้จนสำเร็จ <laughs> เมนยางแค่ครับผม โอเคครับผมฝากไว้ด้วย สุดยอดตีต่อ